ตอนนี้นะคะเราก็จะปิ้งจินปิ้งกันค่ะ ไส้อั่ว อร่อย วันนี้เราต้องเดินด้วยกันทั้งหมด เก้า กิโลเมตรบนความชัน แปดสิบ กว่าองศาค่ะ ระหว่างทางที่ผ่านมาคือเจอแบบ รอยเท้าช้างบ้าง เสือบ้าง เช้านี้ออกตื่นตีสี่ ความชัน ต้องอย่าล่วงลงไปทางฝั่งขวาเด็ดขาดนะคะ กลิ้งบันเทิงเลยนะคะ เราเจอกระทิงแล้วทุกคน เย้ ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้พี่ยศจะเดินนำ เมื่อวานเป็นวัดเดินนำคนนี้ วัดมาจากภูเก็ต ทั้งหมดมันพันแปดร้อยป่ะ พันแปดร้อยเก้าสิบนะคะ ตอนนี้เราอยู่แค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เราเดินไปประมาณชั่วโมงครึ่ง
เฮ้ย สี่สิบนาทีเอง
เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ชั่วโมงครึ่ง หนึ่งกิโลครึ่ง เราไปทั้งหมด แปด กิโล เพราะฉะนั้นเรายังเหลืออีก หก โลครึ่งนะจ๊ะ
ถ้าเราทำได้อะ
เรามีแอมโม เรามีอินทผลัมและช็อกโกแลต แล้วก็ทุกอย่างเลยอยู่ในกระเป๋าตอนนี้
แต่ปีที่แล้วนะ ถึงไปดำน้ำแล้วไปกินเบียร์
ถึงจุดพักจุดแรกนะคะ ไป สอง กิโลนี้เดินมาที่ สี่สิบหก นาที หัวใจเต้นสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ ชันเวอร์ ชันประมาณแบบ แปดสิบเก้าสิบ องศา ตั้งฉากกันเลยทีเดียว จุดพักของเรา นี่คือสมาชิกกลุ่มที่เราเดินนำกันมา เราเดินลงเยอะๆ แซมก็บอกว่า บอกว่าอะไรนะแซม
เดินลงเท่าไหร่เดินขึ้นเท่านั้น
เดินลงเท่าไหร่เดินขึ้นเท่านั้น
อากาศแบบนี้เดินทั้งวันก็ได้
ความดีใจนั้นหายไปในบัดดล แล้วเราก็เริ่มเดินขึ้นแล้ว ตอนนี้อยู่แค่สามคน อ๋อ ทุกคนเคยผ่านการวิ่งเทรลมาแล้ว
ไม่เคยพี่ไม่เคย
เอาไม่เคยเหรอ
พี่เล่นหมดไป
ไปค่ะ เริ่มเดินขึ้นแล้ว ถ่ายไม่ได้ละ
แบงค์ไม่เล่นไป เลือดจะหล่อเลี้ยงหัว
ไปค่ะ มาถึงจุด ระหว่างทางเดินเราจะเจอแบบอย่างนี้ เราจะเจอผลึก เขาบอกว่าเหมือนเป็นแร่ธาตุที่ เอาไปทำแก้วอะไรอย่างเงี้ย
ปีนขึ้นไปเหรออ๋อมันปีนขึ้นไปนี่หว่า
นี่ค่ะ เราจะเจอรอยเท้าหมีกันอีกแล้วนะคะตรงนี้
คือขาออก ประหลัดนี้มีควายจะใหญ่กว่านี้
จุดที่สอง มืออีกข้างก็ปีนขึ้นมา แล้วอีกข้างก็ปีนมานี่ แล้วก็ปีนขึ้นไปบนโน้น เหลืออีกประมาณสามกิโลกว่า ก็จะถึงจุดพักตั้งแคมป์ ไปอีกหนึ่งกิโลก็จะเป็นยอดเขาโมโกจู ซึ่งเราจะไปพักทานข้าวที่จุดตั้งแคมป์เสร็จแล้วก็ค่อยเดินขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะจ๊ะ ตอนนี้น้ำหมด แนะนำว่าให้ พกน้ำเยอะๆใน แปด กิโลเมตรนี้ อันนี้ก็คือเป็นถุงเท้ากันน้ำค่ะ ถุงเท้าสำหรับเดินป่าโดยเฉพาะ กันน้ำได้ แล้วก็กันเห็บหมัดได้ บนนี้อากาศโอเคเลยนะ โล่งๆโปร่งๆ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ต้นไม้จะเยอะกว่านี้ แต่ว่าโดนไฟไหม้นี่ไง เราก็จะเจอรอยไฟไหม้ ปกติตรงนี้น่ะ เขาบอกว่าต้นไม้เยอะมากค่ะ แต่เนื่องด้วยเหตุไฟไหม้ที่ผ่านมาก็เลยทำให้ต้นไม้น้อยลงแล้วก็หายไปนั่นเอง เราจะอ้อมไปทางไหนนะแซม
เดินตามสันนี้ไปแล้วก็ไปเจอ ไปคลองคลองหนึ่งที่เราจะพักเอาน้ำ
อืม
เราก็ข้ามคลองไปเดินภูนู้น
คือระยะทางจริงมันไม่ไกลอะ แต่เท่าที่ตาเห็นมันไกลไกล
ว่าไกลๆเพราะมันเหนื่อยตรงสิบหกโลแรก ที่เรานั่งรถมา
นี่นี่เองอ่ะทำไมเราจากเจ็ดคนเราเหลือกันอยู่สองคนสมาชิก แก๊งสุดโต่งทุกสิ่งอย่าง
สองรอบ
<laughs> มีสุดโต่งแนวหน้าและสุดโต่งแนวหลังหายไปแล้ว เราอยู่แนวหน้านะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นฝน
บอกแล้วของนี่มันอยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่หน้าตา นี่คือแร่หินอ่อนนะคะ
ข้างล่าง อันนี้ส่วนน้อย
เอาเหรอ
ส่วนน้อย
แล้วมันขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ไงอ่ะ
ก็น่าจะเป็นการทับถมไม่รู้กี่ล้านปีแล้ว
อ๋อ เมื่อก่อนมันอาจจะเป็นข้างล่างใช่ไหมตรงเนี้ย ที่ที่เขาว่ากันไว้ว่าตรงเนี้ยคือชันที่สุดแล้วก็เลยต้องมีจำเป็นต้องมีเชือก แต่เนื่องด้วยตอนนี้ค่ะ เชือกหลุดจ้ะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดพักจุดแรกแล้ว แซมจากตรงนี้ขึ้นไปยอดเอยจุดตั้งแคมป์นั่นคือ
สองกิโลครึ่ง
กี่โลนะ
สองกิโลครึ่งประมาณสามโล
สองกิโลครึ่ง
เผื่อไว้
ตอนนี้ประมาณจริงๆมันประมาณหกโลกว่า แต่ว่าอันนี้คือไม่ได้สับเวลาอยู่ประมาณเกือบโล ใช้เวลาเดินทั้งหมดสามชั่วโมงกว่า นี่คือจุดที่เราแบบจะเอาน้ำได้ น้ำหมดพอดี เติมน้ำแป๊บ เห็นไกลๆนั่นไหม คือเขาเดินไปแล้วแหละ นี่คือการแบบไต่เนิน นี่เดินป่าของจริงมันต้องอย่างนี้ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกที่จะไม่เดินได้หรือเปล่า หากว่าฉันไม่เดิน แล้วจะไปพักที่ตรงไหน นี่คือความชัน องศาชันของรองเท้า ไป ใครเมื่อคืนใครช่วยแบกหาบน้ำให้เขา เมื่อคืน อยากเข้าห้องน้ำกลางดึก นี่ เอ้ย ก็เลยเข้าไปคนเดียวมืดๆได้น้องเขามาช่วย เจอเพื่อนข้างทางนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อากาศเย็นไหมเธอ เธอคือชื่ออะไรไม่ตอบเลย เมื่อกี้ได้ยินเสียงหมูป่าด้วยเสร็จแล้วก็เรามาเจอตัวนี้ บายบาย นี่คือไม่ไหวแล้วนะคะ คือแบบ โดน request บอกทุกคนว่า อ้าวเก่งๆในแฉะเข้าคลิปด้วย <laughs> นี่คือเราเป็น beginner เหมือนกันนะพี่ยศกับเราเนี่ยเพิ่งเคยเจอกันทริปนี้แหละ ไม่เคยเดินป่านอนป่ามาก่อนนะคะ คือตอนนี้เราว่ามันน่าจะชันสัก แปดสิบห้าองศามันไม่ใช่แปดสิบแล้วอะ เท้าตะคริวจะขึ้นข้อเท้าแล้วแล้วมันชันแบบยาวๆทางเดินยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ มันก็ยากแหละมันก็ยากระดับหนึ่งแต่มันก็เดินได้ใครที่เป็นสายออกกำลังกายยังไงก็รอดคือเราเหลืออีกแค่โลครึ่งนะคะแล้วจุด ตั้งแคมป์ของเราแล้วจากจุดตั้งแคมป์ของเราอีกแค่ห้าร้อยเมตรเราจะไปถึงยอดดอยโมโกจูเวลาพักของเราวันนี้คือน้อยแล้วก็ แป๊บเดียวเลยจริงๆดียังไงได้ดูพระอาทิตย์แน่ๆรอด ปริญญาเอกเกียรตินิยม ไปค่ะ ยังจะ
<chuckles>
ได้ทุกส่วนของร่างกายจริงๆ การ
สามสิบสองครบหมด <chuckles>
ออกกำลังกายครั้งนี้ สมองก็ต้องได้นะ ไม่มีสตินี่หัวโขกจนหัวแตกไปแล้ว โอ้ยยังมีอีกเหรอ
อืม
ไม่จบเหรอ เอ้ย มันปีนเขาอ่ะ มันปีนเขาจริงๆเลยอ่ะ โอ้ยเหนื่อยอ่ะ <sighs> มันเหนื่อยเนาะ มันคือน้ำหนักตัวเราทั้งหมดเลยอ่ะ มันคือใช้แบบทั้งตัว ฮ่า อุ้ย ดาบ ดาบผิดฝั่งแล้ว เดี๋ยวย้ายดาบก่อน ย้ายดาบแป๊บ นี่เหมือนเป็นอัศวิน กำลัง ข้าศึกบุก หมายความว่า ฝุ่งๆจะมา สู้กันต่อไปค่ะ ถึงแล้ว ไปเลยไหม ไปเลย สมาชิกข้างหลังนี่คืออยู่คนละกลุ่มกัน แต่ก็รู้จักกันไปแล้วล่ะ
ในที่สุดก็มาถึงจุดตั้งแคมป์แล้ว เย้
ตอนนี้คือหนาวมากค่ะ หนาวแบบหนาวสุดๆเลย ด้วยความที่ลูกหาบยังมาไม่ถึงนะคะ ต้องเอาเสื้อกันฝนน่ะ มากันหนาวอ่ะ ซึ่งมันไม่กันไง มีถุงมืออยู่อันนึง ตอนนี้มีเพื่อนแล้วนะคะ แล้วก็ได้ยืมเสื้อกันหนาวคนอื่นด้วย พี่แพร
โหดมากค่ะ ไม่เคยเจออะไรโหดขนาดนี้
ไม่
อำลานะคะ บอกไว้ก่อนทริปอัน
ทริปสุดท้ายเลยเหรอ
ใครอยากจะเริ่มไฮอ่ะมาเริ่มตอนนี้ เพราะอย่างอื่นมันจะกลายเป็นเฉยๆไปเลย
ถอดเสื้อ โอ้ โอ้ หนาว คือเพิ่งเดินมาก็เหงื่อท่วมไง ไอคนนั่งรออยู่
เป็นไงถือว่าพี่เดินขึ้นมาแล้วไง
หนาว
ไหวอยู่
มาถึงยอดดอยแล้วค่ะ หินเรือใบอยู่ข้างหลังนู่น อยู่นู่น ระหว่างทางเราจะไป ที่ยอดนู้น เราก็จะเห็นวิว แบบนี้นะคะ สวยมากค่ะ ทางเดินก็จะประมาณนี้ เพราะว่าทางขึ้นมาคือชัน แปดสิบ กว่าองศาอีกเหมือนเดิม ความชันโหด เริ่ม ลงแล้วก็ขึ้นใหม่อีกทีนึง เดินนะคะ แล้วก็จะเดิน อยู่ข้างๆผาแบบนี้จ้ะ เดินต้องมีสตินะคะ เดินไม่มีสติมันจะไม่โอเคนะคะ ไป ไปต่อ จะถึงละ เอ้ย เอาแค่ตรงนี้ก็สวยแล้วให้ตายเถอะ โปรดระมัดระวังอันตราย โอเค เดี๋ยวหยุดถ่ายก่อน เพราะเขาบอกว่าตรงนั้นลื่น ถึงแล้วค่ะ ยอดเขาโมโกจู สุดยอด เหนื่อยสุดยอด มันย้อนแสงเนาะ ฟ้าปิดแล้วค่ะ เมื่อกี้ยังแบบได้อยู่นิดหน่อย คุ้มเหนื่อยแหละ
นี่คือเราเดินมาจาก ตรงนู้น แล้วก็ข้างล่างของ ฝั่งนู้นน่ะ คือแบบข้างล่างอีกทีนึง แล้วก็เดินอ้อมขึ้นมา แล้วก็ลงไป แล้วก็เดินขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะมายอดเขาโมโกจู แล้วก็โซนของหินเรือใบนะคะ ดูทางลงซะก่อน โอ้ย อุ้ย อันนี้สวยอะไอ้เวิ้งๆเนี่ย ไปลงกันเถอะเนาะ ไม่ไหวแล้วอะหนาวมากเลยอะขาสั่นไปหมดแล้วไฟไม่มีนะคะ เรารู้สึกว่า ถ้ารอดูพระอาทิตย์ตกดินมันจะอันตรายมากๆตอนเดินกลับอะ เพราะว่าไม่มีไฟอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาใหม่ มาดู
และเช้านี้ฝนก็เดินขึ้นยอดเขาโมโกจูอีกครั้งไม่ไหวนะคะ แต่เดี๋ยวไปเจอกับพี่ๆแก๊งสุดโต่งทุกสิ่งอย่างกันค่ะ
เป็นไงครับทริปทริปสุดยอดของไทยยากที่สุดครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทริปสุดโต่งทุกสิ่งอย่างนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาโมโกจู นำทีมโดยคุณ
ห้าโมง
ชอน
ยอนลัมโบ
นั่นเป็นการนำทีมครั้งสุดท้ายแล้วครับ
ชอนแรมโบ
หลังจากหลังจากนี้เข่าน่าจะไม่ไหวแล้ว
หลังจาก
ขอประกาศอำลาการเดินเขา
เป็นไงคะทริปนี้โหดที่สุดที่เคยปีนมาป่ะคะ
มาก ๆ ครับ ใช่ครับ
ด้วยวัยด้วยอะไรด้วยนะ ก็มากๆครับ
เก้าสิบ องศาตรงดิ่งขึ้นมานึกว่าแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็โอเคนะคะหกชั่วโมงค่ะ
อันนี้เก็บกดนะ ดูเก็บกดเล็ก
ถ้าจะขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตอนเช้าก็มาดู
ๆ ดูพระอาทิตย์ขึ้นครับพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ขึ้น
ไหนคะเรือใบ
เรือใบเรือใบอะเรือใบ
มีตัวแทนใหม่มานะครับ ตัวแทน
เป็นไงคะทริปเป็นการปีนเขาครั้งแรกและยากที่สุดในประเทศไทย
ขึ้นมาแล้วก็หายเหนื่อยนะฮะ
ทำท่าทำท่า
หายเหนื่อยไหมหายเหนื่อยไหม
โคตรเหนื่อยยังเหนื่อยอยู่เลยครับ
ยังเหนื่อยอยู่
เดี๋ยวเราจะขอสัมภาษณ์คนที่มาคนสุดท้ายนะคะเจ๊หนูบอ
อ่า เจ๊ เจ๊
ย
วันนี้ขึ้นมาคนแรก
เกียรติที่ว่ามาสุดท้ายมาแตะยอดเขาคนแรกนะ แล้วก็สั่งให้ทุกคนเก็บกระเป๋าให้ด้วย
เพราะเดี๋ยวจะลงช้า
เจ๊หนูบอย
แต่ก็
ทุกคนแบบ สุดยอดนะใจแบบได้มาก คือสามารถมาถึงยอดได้ทุกคน
คนขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ก็ สุดยอดจริงๆทุลักทุเลกันบ้างโดนทากโดนทุ่นโดนอะไรบ้างก็
ห้ามลงเหรอวะ กระเป๋าหนักไหมครับคุณวัช
โดนทากกัดตรงไหนบ้างคะ
ตรงตูดครับ โดนทากเจาะตูดหนึ่งตัวกระเป๋าเอ่อตอนแรกผมมาใบเดียวนะครับแต่มีคนลืมกระเป๋าไว้ข้างทาง
ดิฉันก็ลืมตลอดเลยนะคะฝากเอามาด้วยฝากมาด้วย
ลืมตลอดแปดกิโลครับผมก็เออ
So so happening which is not happening right now.
หน้าเต็มเลย
นั่นคือ วิวที่สวยงาม
ในขณะที่เรากำลังจะกลับ ฝนตกหนักมากบอกเลย ทริปนี้คือคุ้มมากคือเจอทุกอย่างอะไรที่อยากเจอคือเจอหมดแล้ว ทุกคนก็กำลังวุ่นวายอยู่กับการเก็บของ เราดูเสื้อกันฝนของลูกหาบซะก่อน เป็นความ create จากถุงดำ เลิศอ่ะ
เอ้ยมันมีหมดมีหมดมันต้องดึงหมดออกก่อน
ลำบากกันใช้ได้เลยค่ะตอนนี้คือต้องลุยน้ำเพราะว่าน้ำมันขึ้นนะน้ำมันท่วมทางเดินไปหมดแล้ว ไป ไปต่อ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ยากมากนะคะต้องเกาะต้นไม้คือไม่สามารถเดินแบบตามทางเดินแบบนี้ได้เลยเพราะว่าสไลด์แน่นอนแล้วก็คือไม่สามารถทำความเร็วได้ตอนนี้น่าจะถึงแคมป์แม่กาสาน่าจะเย็นแล้วล่ะจริงไปไม่ถึงไหนเลยเพราะมันเดินยากมาก นี่คือเราแบบลุยป่าที่แท้ทรูเพราะว่าทางเดินนะมันลื่นมากมาทางลัดคือเข้าป่าไปเลยอะ ตรงเนี้ยคือไม่ค่อยลื่นแต่ก็ล้มไปสองรอบแล้ว หนทางก็จะประมาณนี้นะคะ ฝนมันตกมันลื่นแบบลื่นมากๆล้มกันไป เกินสี่รอบ ไหวไหม
ไหว กางเกงสแคนนิดหน่อยเปลี่ยนกางเกง
เจ๊เจ๊คนเมื่อเช้าไปไหนเจ๊คนเมื่อเช้า
เจ๊ไหนอะ
เจ๊
อ๋อเจ๊บอย
เจ๊บอยบอก เจ๊บอยถึงก่อนนะไม่ใช่
ไหวไหมคะ
สวยมาก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไหวไหมคะ
วิทยานิพนธ์
วิทยา
Rainforest ของจริง
เจ๊อย่างเงียบดิ
นี่นะสายบริจาคเลือดชอบบริจาคเลือดให้ทากแล้วก็คุ้นต่างๆเขาบอกว่ายินดี เป็นคนใจบุญ นี่คือสเต็กหมูนะคะหลังจากที่เราแบบลำบากกันมา ยาวนาน
กระดูกแท้เอาเองนะ
โอเคค่ะ
เจ็บเท้าว่าสิ ครับดีขึ้นละแช่น้ำมา
ขอบคุณค่ะ
คิดถึงมากนะ
เชฟแพร นางฟ้าของเราในทริปนี้
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก มาอีกไหมคะ
ไม่แล้วค่ะ ชีวิตนี้ฉันจะไม่มาแคมป์นี้
นึกว่าจะมาตามช้างเผือกอะ มาถ่ายรูป
ช้างเผือกหาที่ไหนก็ได้ อันนี้คือแบบเหมือนว่าฝึกทหารคือตอนเนี้ย ถ้ามีสงครามโลกนะคะ ฉันทับมาก พายุฝนอยู่ใน rain forest
ปกติทุกคนก็จะแบบนี่เอาเท้าขึ้นพาด กับ เป้ที่วางไว้แบบนี้นะคะเวลานอน ปวดขามากเลยนี่ถุงนอน ถุงนอนขนเป็ดของเรา ดูสภาพที่นอน สำคัญมากคือไฟ ผีเสื้อก็จะอยู่กับเราเป็นระยะระยะ ฮ่าฮ่าเก็บของค่ะ ของเหมือนไม่เยอะเปล่าแยกไปอีกกระเป๋าหนึ่งแล้ว ดูรองเท้าค่ะ เน่ารองเท้าเน่าทุกอย่างคือเน่าเมื่อวานเนี่ยคือเน่ามากแบบเน่าไม่เสื้อก็เน่าตอนนี้ไม่มีเสื้อผ้าใส่ อันนี้ดีดีดี เอาไว้ใช้ตอนเช้า แต่ตอนเย็นน่ะทุกวันนะ ลงลำธารทุกวัน แต่ตอนเช้าว่าใช้อันนี้ อันนี้ขาดไม่ได้แล้วทุกคนใช้ด้วยหมดเลยค่ะ เสลดพังพร หมอเฉลิม คือโคตรดีเลยอะคือดี อันนี้คือใช้จนหมดเกลี้ยงค่ะ แล้ววันสุดท้ายอะมันหมดไง เยิน นี่ก็เยิน เก้าสิบห้านะ กันคุ้นกันทากยาอะไรเงี้ย ก็คือเตรียมแบบพร้อม อันนี้ที่ล้าง ที่ล้างเครื่องกรองน้ำ ใช้ยี่ห้อนี้ เครื่องกรองน้ำใช้ของนี่ ใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ดีมาก แต่จะบอกว่ามันก็สนุกเหนื่อยแต่สนุกก็อยากให้ใครที่เป็นสายเดินป่าก็ลองไปเดินป่าที่โมโกจูดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตคุณควรต้องมี แล้วคุณจะมีสตอรี่แล้วก็มีเรื่องเล่าที่จะเล่าให้ลูกหลานของคุณฟังไปจนแก่เลยแหละ เราจะต้องดูแลตัวเอง เราจะต้องพิชิตการเดินป่าเพื่อที่จะขึ้นไปยอดเขา เราจะพบกับความลำบากจริงๆ เราจะมีวิถีอย่างพรานป่า เราจะต้องตื่นเช้ามาก และเราก็จะต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าในกลุ่มเราก็มีหนึ่งคนที่เข้าโรงพยาบาล น่าจะเป็นภาวะขาดน้ำ เพราะว่ามันเดินเยอะมาก เหงื่อออกเยอะมาก สำคัญมากสำหรับการเดินป่าโมโกจูนั่นคือเครื่องกรองน้ำ ควรต้องมีแบบเล็กๆที่พกพาง่ายๆ กรองระหว่างทาง เจอทานน้ำ เจอลำธารนะ กรองน้ำดื่ม ดื่มน้ำเยอะๆ หิวก็กิน กระหายน้ำก็ดื่ม เหนื่อยก็หยุดพัก แต่อย่าพักนาน เพราะว่าพักนานแล้วมันล้า กล้ามเนื้อมันต้องเริ่มใหม่หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยพักแป๊บๆ แค่ให้มันแบบ ฮึดใจสู้ใหม่แล้วก็เดินต่อ พยายามเดินตามเจ้าหน้าที่นะคะ อย่าเดินห่างจากเจ้าหน้าที่ไปไหน ก็พยายามเดินตามเจ้าหน้าที่ให้ได้เรื่อยๆ ระหว่างก่อนที่คุณจะไปเดินป่ายอดเขาโมโกจู ในหนึ่งเดือนนั้นคุณควรจะต้องเตรียมตัวในการออกกำลังกายให้ดีๆ แล้วก็ไปถึงเรารับรองว่าคุณจะสนุก คุณจะรู้สึกว่าว้าว คุณจะแบบเห็นวิวตรงนั้น แล้วคุณจะรู้สึกอยากร้องไห้มากเลย เพราะว่ามันเหนื่อยมาก เราสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งใจจะทำแล้วอ่ะ มันก็เป็นความภูมิใจแล้วก็พราวในตัวเองแบบสุดๆเลย อยากให้ทุกคนได้มีประสบการณ์ความรู้สึกแบบนี้แบบเดียวกันกับฝนนะคะ ไปทานข้าวก่อนละ หิวมากๆเลย บ๊ายบาย
จบแล้วกับการพิชิตโมโกจู คอนเทนต์หน้าจะยังเดินป่าเหมือนเดิมอีกไหม ฝากเพื่อนๆ ไลค์และ Subscribe ให้ฝนด้วยนะ